คุณผู้ชมคะปัญหาในเรื่องของโรคอ้วนนะคะแล้วก็ไขมันส่วนเกินต่างๆเนี่ยนะคะก็ยังเป็นปัญหาที่สาวๆรวมถึงหนุ่มๆหลายคนเนี่ยนะคะกำลังประสบอยู่ค่ะทีนี้ค่ะพอเกิดปัญหาแล้วเนี่ยนะคะหลายๆคนก็อยากจะลดน้ำหนักค่ะแต่ว่าวิธีการในการลดเนี่ยนะคะบางคนก็ถูกวิธีบ้างบางคนก็ไม่ถูกวิธีอันตรายอีกต่างหากนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะส้มมีเคล็ดลับดีๆนะคะซึ่งคนที่จะมาเผยเคล็ดลับนี้เนี่ยนะคะเธอเคยประสบปัญหากับโรคอ้วนนะคะแล้วก็อ้วนแบบไม่รู้ตัวด้วยล่ะค่ะตอนนี้ค่ะส้มนั่งอยู่กับคุณอีฟปณีตบัวบานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะคุณอีฟคะถามก่อนเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าสาวหุ่นดีอย่างนี้เนี่ยจะเคยมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยเหรอคะ
อืม จริงๆต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี้ยเป็นคนไม่เคยอ้วนเลย
ค่ะ
ไม่เคยแตะคำว่าอ้วน
อื ม
คือน้ำหนักอยู่ที่
ค่ะ
43 มากสุดคือ 45 แล้วเป็นคนสูงสูง
โอ้ อืม
163
ค่ะ
นะคะ แล้วเวลามันใส่ส้นสูงเนี่ยมันก็จะดูเพรียว แล้วก็ขาเราจะยาว
อืม ใช
ดังนั้นเนี่ยเวลาทานอะไรเนี่ย
่
อิฟจะไม่เคยกังวลเลย คือทานดึกตลอด
อืม
เราก็ชะล่าใจก็ทานไปทานมาจนกระทั่ง 1 ปีครึ่งอะค่ะกลับมาที่นี่ปุ๊บ
อืม
ที่เรารู้ตัวเลยว่าเราอ้วนเนี่ยไม่ใช่จากคำบอกเล่าจากใครเลย ตัวเราเองเนี่ยเดินไปซื้อเสื้อผ้าแล้ว
อ๋อ
คนขายเขาบอกว่าลองไซส์ M ไหม ด้วยความที่เคยใส่ไซส์
อืม
S S กับ S เราก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็บอกว่าแต่ว่ามันเล็ก คือด้วยความที่เขาคงไม่อยากจะทำให้เราแบบเสียหน้าเขาก็เลยบอก
ค่ะ
ไซส์นี้มันจะเล็กกว่าปกติเราก็บอกอ่ะโอเค
อื
เราก็ไปลองกางเกงอะนะคะ
ม ค่ะ
ดึงไม่ขึ้น เราก็เฮ้ยหรือว่าเราอ้วนขึ้น
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เอะใจบอก
ค่ะ
งั้นขอเป็นไซส์ L
อ
คือือีฟใส่ไซส์
ม
L อะค่ะคุณส้ม พอดีเป๊ะ คือแบบว่าซิปนี่รูดแทบไม่ขึ้น
อ๋อ จากปกติเป็น
และ
S
ใช่ แล้วก็แบบเสียห้น้ามาก็เลยแบบว่า
โอ ค่ะ
กลับมาแล้วก็แบบมาถามกับแม่กับเพื่อนกับทุกๆคนที่เจอเรารอบใหม่บอกว่าถามจริงๆว่าอ้วนขึ้นมากไหม
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอ้วนมากแต่ไม่อยากทักเพราะว่าบอกแล้วไม่เชื่อว่าอ้วน
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีอ่ะเพื่อนก็บอกว่าไปเข้าฟิตเนสสิก็ไป
อืม
อีไปฟิตเนสจริงแต่ตอนเย็นเนี่ยหิว ก็เพราะว่าพฤติกรรมการทานมันทานตอนเย็นตลอดเราก็เลย
<laughs> ค่ะ ใช่
ทานอีกก็ไม่หายเสร็จเพื่อนก็บอกว่าไปโยคะไหมอ่ะไป
ค่ะ อืม
ก็หิวอีกว่ายน้ำทุกอย่างทำหมดแล้วมีอีกวิธีหนึ่งที่คือฮิตมากคือแบบ
อืม
ทานยาลดความอ้วน
อ๋อค่ะ
คือตอนนั้นน่ะคิดว่าคงไม่เป็นไรแค่เดือน 2เดือนเนี่ยมันคงไม่โยโย่แต่พอทานไปเนี่ย
ค่ะ อืมแล้วปรากฏว่า
พอหยุดปุ๊บเนี่ยโหขึ้นมาหนักกว่าเดิมอีกคืออีฟเคยหนักสุดเนี่ยเกือบ60โลค่ะจาก 43คิดดูว่ากี่โลขึ้นมาในเวลา
โอ้โห โอ้โห ขึ้นเยอะมากนะคะ 10กว่า
แป๊บเดียวใช่ค่ะถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหมเรื่องใหญ่นะคะคือชีวิตอีฟแบบเปลี่ยนการดำเนินชีวิตเลยจากคนที่แบบไปเที่ยวกับเพื่อนไปช้อปปิ้งไปนู่นนี่นั่น
ค่ะ อืม
จะแบบกลายเป็นคนแบบไม่อยากแต่งตัวอยากอยู่กับบ้านอยู่เฉยๆเพราะว่ามันอ้วนมันทำอะไรมันก็ดูไม่ดีใส่เสื้อผ้าก็หายากพอดีว่ามันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ได้มาทำงานกับดร.สุริรัตน์
อื ม ใช่ ค่ะ
เข้ามาทำเป็น marketing ให้ดร.ดร.ต้องการ marketing ที่ทำงาน research งานวิจัยให้ดร.แล้วก็ได้ผลออกมาเป็นยังไงพอดีว่ามีโปรเจกต์หนึ่งเกี่ยวกับการลดน้ำหนักโดยใช้การ
อืม อ๋อพอดีเลยใช่ไหมคะ
ดีท็อกซ์แล้วก็ไม่ใช่เป็นยาลดน้ำหนัก
อืม อืม
ตอนนี้การที่เราจะทำงานให้ได้ดีเนี่ยเราต้องทดลองด้วยกับตัวเราเอง
ค่ะ
อีฟก็เป็นหนึ่งในนั้นของผู้ที่ทดลอง2กลุ่มนะคะจะแบ่งเป็น2 กลุ่ม
อืมค่ะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ ทานตัวอาหารเสริม แล้วก็ diet ตอนเย็นกับกลุ่มที่ทานอาหารเสริมแล้วไม่ได้
อืม ค่ะ
diet ตอนเย็นอีฟอยู่ในกลุ่มที่ประเภทต้องการ
ค่ะ
diet ตอนเย็นเพราะอยากให้มันลงเร็วที่สุด นะคะ
อ๋อ
อีฟก็ทานอาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะซึ่งนำเข้ามาจากประเทศเนเธอร์แลนด์มีส่วนผสมของผลเหมือนหัวไชเท้าบ้านเราอะค่ะจะเห็นในรูปว่าจะเป็นหัวเหมือนหัวไชเท้าซึ่งมันจะไม่มีปลูกในเมืองไทยมันจะมีอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เท่านั้นนะคะหัวที่เห็นเหมือนหัวไชเท้าเนี่ยมันจะสกัดออกมาเป็นผง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าผงโอลิโกฟรุกโตส
อ
ผงตัวนี้เนี่ยเป็นไฟเบอร์
ืม ค่ะ
ละลายในน้ำไฟเบอร์มี2ชนิด
ค่ะ
ละลายในน้ำกับไม่ละลายในน้ำไม่ละลายในน้ำคือพวกเป็นเหมือนพวกเม็ดแมงลัก
ค่ะ อ
แล้วก็ผืงบุกต่างๆมันจะไปพองฟูในท้องอันนั้นเนี่ยทำให้อิ่มจริงแต่ไม่ละลายในน้ำแต่ของเราเนี่ยละลายในน้ำแล้วก็คือร่างกายดูดซึมมันไปใช้ได้เลยจะแตกต่างกับอันอื่นคือเวลาทานเนี่ยมันจะขับถ่ายของเสียส่วนเกินที่ร่างกายไม่ต้องการเนี่ยออกมาแล้วเวลาหยุดทานเนี่ยก็จะถ่ายปกติแต่ของยี่ห้ออื่นเนี่ยที่เราศึกษามาเนี่ยคือทำให้คุณถ่ายจริงแต่พอคุณหยุดปุ๊บหยุดทานปุ๊บเนี่ยร่างกายจะไม่ขับถ่ายนะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการทานยาระบาย
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ เฉพาะช่วงที่เราทานก็จะถ่ายแต่ว่าถ้าไม่ถ่ายก็คือจะกลายเป็นท้องผูกไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะทำให้เหนื่อยเพราะมันสูญเสียน้ำออกไปนะคะตัวนี้ไม่เป็นแล้วก็ผงโอลิโกฟรุกโตสเนี่ยจะอยู่ในนมผงเด็กทุกยี่ห้อเลยไปดูได้เลยข้างกระป๋อง
อืม ค่ะ
เพราะที่ต้องใส่เนื่องจากว่าเด็กอ่อนหรือคนชราเป็นอาหารเสริมของคนชราที่ต้องนอนนะคะที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยลำไส้ไม่ได้เคลื่อนไหวก็จะไม่มีการขับถ่ายอีฟก็อยู่ในกลุ่มที่
อืม ค่ะ อืม มาก
diet ตอนเย็นเนี่ยน้ำหนักของอีฟลดไปเดือนหนึ่งประมาณ
ค่ะ
3-5 โลช่วงนั้น
โอ้
แต่ว่าถามว่าบางคนเขาทานแล้วบอกทำไมเขายังไม่ลดต้องถามก่อนว่าก่อนที่จะอ้วนเนี่ยสะสมมานานหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ถ้าสะสมมาปีนึงเนี่ย <laughs> มันต้องใช้เวลาค่ะไม่ใช่ว่าเดือนนึงถ้าลดเลยอย่างนั้นก็คือเป็นยาลดความอ้วน
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่ต้องการลดน้ำหนักเห็นผลถาวรแล้วไม่ yoyo effect เนี่ยคืออีฟว่าต้องมีความอดทน
อ
อย่างอีฟืทานตัวเนี้ยอีฟอดทนอีฟทานทุกเช้าคือชงตอนเช้า
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนรับประทานอาหาร1ชั่วโมงนะคะแต่ว่าตัวนี้มันดีตรงที่ว่าทานกับน้ำอะไรก็ได้น้ำเปล่าน้ำส้มกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
เป๊ปซี่ก็ทานได้ยกเว้นนมอย่างเดียวเพราะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เราต้องควบคุมในเรื่องของการรับประทานอาหารส่วนอื่นๆด้วยไหมคะค่ะ
คือช่วงเย็นเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นพวกส้มโอตัวอีฟเองเนี่ยอีฟทานส้มโอเพราะว่าน้ำจะเยอะมีไฟเบอร์เยอะแล้วก็คือทานเถอะค่ะยังไงไม่อ้วนทานลูก2 ลูกก็ไม่อ้วนอย่างอาหารเสริมที่ทานเนี่ยทานง่ายมากเพราะว่าละลายในน้ำอะไรก็ได้เนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยนสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาตินะคะปกติอาหารเสริมพวกนี้มันจะเลี่ยนๆใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม
นี่มันจะไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
นะคะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณนิพคะถ้าอย่างสมมติว่าถ้าเราหยุดรับประทานเนี่ยค่ะเราจำเป็นต้องทานตลอดไหมคะถึงว่าเราหยุดไม่ได้
ไม่จำเป็นค่ะอย่างอีฟเนี่ยน้ำหนักลดแล้วอีฟก็ไม่ได้ทานตลอดนอกจากว่า
อืม
ช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันน้ำหนักตัวมันเริ่มขึ้นหรือว่าเริ่มจะทานเยอะเราก็จะเริ่มทานตัวนี้ใหม่ประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็ควบคุมให้มันคงที่แค่นั้นเองไม่มีโยโย่เลย
ค่ะ อืม อืม ก็นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะรับประทานในส่วนของลดน้ำหนักแล้วแต่ว่าเราก็ยังคงต้องมีการดูแลตัวเอง
ค่ะ ใช่มัน
ตลอดเวลาด้วยใช่ไหมคะ
คือทุกคนถ้าอยากมีหุ่นดีสุขภาพดีมันต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วมันจะปล่อยไปไม่ได้มันขึ้นอยู่กับอายุด้วยไงคะยิ่งมากการเผาผลาญมันก็ยิ่งน้อยนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็คนอ้วนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเนื้อมันจะขยาย
อืม
เวลา ผอมเนี่ยเนื้อมันไม่ได้หดตามนะคะอีฟเจอกับตัวเองว่าทานตัวนี้ผอมลงทำไมเนื้อมันไม่
ค่ะ อืม
firm
ค่ะ
กระชับ ก็เลยคุยกับทางด็อกเตอร์จนแบบด็อกเตอร์บอกว่าเอ้ยมันมีตัวหนึ่งลองเอาไปทานคู่กันไหมมันจะมีตัวหนึ่งที่จะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายเคลอันนี้คือจุดืเด่นคือของตัวอื่นเนี่ยอีฟไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้าง
อ ม
แต่ว่าอันนี้มีสาหร่ายเคลคือมันคล้ายๆกับ
ค่ะ
L-Carnitine แต่ว่า L-Carnitine เนี่ยเวลาออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้ burn เร็ว อันนี้ burn เร็วกว่า
ค่ะ
L-Carnitine 10 เท่าคือไม่ต้องออกกำลังกายแค่เดินแค่ทำงานเนี่ยมันก็ผ่านไปเรื่อยๆ
โอ้ อืม
แล้วก็มันจะ
ค่ะ
firm แล้วก็กระชับอีฟว่าอันเนี้ยในส่วนตัวอีฟนะคะอีฟว่ามันเป็นทางเลือกที่ดี
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้สุขภาพดีด้วย
อืม ค่ะสุดท้ายค่ะคุณอีฟคะหลายๆคนนี่นะคะอยากจะลดน้ำหนักแต่ว่าอาจจะยังไม่มีแรงบันดาลใจหรือว่ายังแบบต้องพยายามใช้อยากให้คุณอีฟให้กำลังใจหน่อยแล้วก็แนะนำด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ จริงๆแล้วอีฟคิดว่าคนผู้หญิงทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณหุ่นดีเนี่ยใส่อะไรมันดูบุคลิกภาพดีใช่ไหมคะไม่ว่าจะทำอะไรไปเจอไปสมัครงานไปพบปะลูกค้าไปเจอเพื่อนก็แล้วแต่คืออาจจะไม่ได้เป็นคนหน้าตาสวยมากแต่ว่าเป็นคนที่บุคลิกดูดีเนี่ยทุกคนเนี่ยมองมาแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเขามองมาด้วยความชื่นชมนะคะแล้วก็ถ้าเราหาวิธีอะไรไม่ได้อย่าไปศัลยกรรมอย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงกับสุขภาพเลยเพราะอีฟว่า
ค่ะ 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 อืม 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 ค่ะ
คนเรามันสังขารมันต้องตามเวลา ถ้าเกิดว่าเราเลือกอะไรดีๆใส่ตัวเราเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้เราดูแก่ช้าลงแล้วก็ทำให้เราดูมีสุขภาพดีด้วยนะคะ
อืม อืม หลายๆคนเนี่ยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยค่ะสามารถสอบถามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นนะคะอยู่ทางหน้าจอนะคะ
ค่ะ
สามารถโทรไปสอบถามได้นะคะ อันนี้เป็นไม่ใช่เป็น call center ที่ทำการขายของแต่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้มีการฝึกอบรมมาแล้วก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางนะคะ
อืม
ลองโทรสอบถามดูเราอาจจะอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
อืม อืม อ๋อค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะแน่นอนเลยว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะได้เคล็ดลับดีๆไปดูแลตัวเองกันแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณอีฟประณีตบัวบานมากค่ะที่มาแนะนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้ให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนเคล็ดลับและข้อมูลดีๆโดยผลิตภัณฑ์ BEFIT and Leanluk